เราทั้งหมดสี่คนนะครับ วันนี้นะครับจะมาเปิดศึกชนแรดกันนะครับในวันนี้นะครับ เราจะแข่งแบบแท็กคู่นะครับนั่นคือทีมน้องฟิลนะครับ ชัดเจน ชัดเจนชัดเจนลุย แรงมากแรงมากบอกเลยแล้วฟิล ตีกระเด็นไปดิ นี่ไงโขกเขาหัวนี่ไงเตะไปหนึ่ง
Gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับ ในเกม Ark Mobile ในเซิร์ฟเวอร์ของ Open Dino World ก็วันนี้นะครับพี่นะครับได้ชวนน้องนะครับ น้องเกนจินะครับ น้องฟิลแล้วก็เอเดนนะครับ แล้วก็พี่การนะครับ เราทั้งหมดสี่คนนะครับ วันนี้นะครับจะมาเปิดศึกชนแรดกันนะครับ เนื่องจากว่านะ เวลาแรดเนี่ยมันต่อสู้กันอ่ะมันโคตรสนุกเลยนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็เลยจะพาทั้งสี่ท่านนะครับมาร่วมสนุกกันเอาละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะแข่งแบบแท็กคู่นะครับนั่นคือทีมน้องฟิลนะครับคู่กับน้องเอเดนเอ้ยไม่ใช่ทีมน้องฟิลนะครับคู่กับน้องเกนจินะครับแล้วก็ทีมเอเดนนะครับคู่กับพี่นะมาดูกันนะครับว่าเราทั้งสี่คนนะครับ สองทีมใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเกนจิพร้อมไหม เงียบ
พร้อมพร้อมพร้อมเสมอ
พร้อมเสมอ น้อง
ที่พร้อมนานแล้ว
เอาละท่านผู้ชมป่ะถ้าพร้อมแล้วป่ะไปตั้งหลักไปตั้งหลัก มามามา เอาไงดีดีเอ้ยเราจะสู้กันจนกว่าแรดเราจะตายไปข้างหนึ่งเลยนะโอเคไหม
การเอาตัวไหนพี่
เอาตัวไหน เดี๋ยว <laughs> วางแผนก่อนก่อนจะสู้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปรึกษาก่อน เล่นใครก่อนดี เฮ้ย
ตัวใกล้สุดเราพี่
เล่นน้องฟิลก่อนเลือดน้อยสุด <laughs> เอาละครับท่านผู้ชม เราต้องเล็งตัวที่อ่อนแอที่สุดนะครับเดี๋ยวเกนจิเอาไว้ทีหลังนะครับ เอเดนพร้อมไหม
พร้อม
เอาละครับท่านผู้ชม เรากำลังจะเริ่มแล้วห้า สี่สามสองหนึ่งลุยมาเลยเอาละครับท่านผู้ชมเครื่องติดแล้วไปละจ้าไปละจ้าเอเดนเป้าหมายชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนชัดเจนลุย ลุยเอเดน เอาเอา <laughs> ตายไปนะ เป้าหมายชัดเจนนะผู้ชม ลุมก่อน <laughs> เอ้ยใหญ่เดินใหญ่เดิน อืนชาร์จก่อน น้องฟิว <laughs> ชาร์จก่อน ไปแล้วจ้าท่านผู้ชมเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว แรงมากแรงมากบอกเลยแรงมาก ตุ้มเฮ้ยเรือตีพันแล้วแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยเราโดนตูดเราโดนตูดท่านผู้ชมโดนตูด <laughs> เกจิมันลุนตูด เออสวยจัด <laughs> ระบบทีม ตึงตึงตึงท่านผู้ชมไถไถตัวนี้น้องฟิว ตีกระเด็นไปดิกระเด็นไปดิ <laughs> ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเอาละครับต้องกำจัดจุดอ่อนไปก่อนครับท่านผู้ชม นี่ไงโขเขาหัวนี่ไงเสร็จไปหนึ่ง เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง เอาเฮ้ยเอเดนทำไมหยุดนิ่ง
คนเยอะหน้า
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โดนลุมแล้วเกนจิ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมลุมแล้ว บอกเลยว่าโคตรมัน ตึง <laughs> โคตรแรง อืมเครื่องติดแล้วท่านผู้ชมเครื่องติดแล้ว เอาเครื่องดับนี่แน่เครื่องดับ <laughs> บอกเลยว่าโดนลุม <laughs> กด กำจัดจุดอ่อนไปแล้วครับลุมลุมลุม อืมเอ้ยติดกันเองเอเดน stamina เขาหมดแปลว่าเขาไม่ได้ up stamina <laughs> เสร็จละ
ไม่ได้อัพ
ว่าแล้วทำไมหยุด ท่านผู้ชมเรา stamina เยอะเรา up มา นี่ไงท่านผู้ชมเรา up มา เออ แต่ตอนนี้หมดท่านผู้ชมโอ้ยหยุด โอ้ยเอเดนเขาลอยพี่ใหญ่แล้วว่า stamina หมดโอ้ยจอแดงเลยท่านผู้ชม เครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว ปังปังเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เอาละครับก็เป็นว่าทีมพี่นะครับกับทีมน้องเอเดนชนะนะครับ โอ้
เขา
<laughs>
ทำไมรู้สึกทำไมรู้สึกผมทำ damage อยู่คนเดียว
Yes ใช่แล้ว <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ สำหรับการแข่งขันของพวกเรานะครับ ก็ถือว่าทีมพี่กับน้องเอเดนเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เดี๋ยวพี่นะครับก็จะชวนน้องๆนะครับ มาร่วมสนุกกันในกิจกรรมเล็ก ๆ แบบนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ จะให้น้องๆเข้ามาแก้ตัวนะบอกเลยว่าโคตรสนุกนะครับ เราจับแรดป่านะครับมาสู้กันนะบอกเลยว่าโคตรตึงท่านผู้ชม เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้นี่จะให้เอาอ่านมาด้วยนะ จะได้แบบอึดๆนะสู้กันนานๆนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ อี พี นี้นะครับ ก็แม่สนุกสนานกันพอแบบหอมปากหอมคอแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องฟิลนะครับ แล้วก็น้องเกนจิ แล้วก็น้องเอเดนด้วยนะครับ ที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นว่า อี พี นี้นะครับ พวกเราทั้งสี่คนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าน้องเราตึงๆนะฮะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ